สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้วยุวดีนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 70 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 70 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ แล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมานะคะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะ ก็จะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะนะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ นี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะคะ พาดข้าม4เส้นไปนะ จับพาดข้าม4เส้นค่ะ พาดข้าม4เส้นไป พาดข้าม4เส้นนะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่4มาแบบนี้นะคะ นะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ นะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ 1 2 3นี่นะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังนะคะ พับกลับไปด้านนี้นะ สอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอด4เส้นนะคะ 1 2 3 4นะคะ สอดลอดไป นี่ค่ะ นะคะ พอได้แบบนี้นะ เราก็พลิกมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ จำนวน 8 เส้นนะคะ สอดลอดไปนะ ลอด3เส้นไปนะคะ 1 2 3 นี่นะ ลอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะแล้วก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ พับมาด้านนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะ จับมาแบบนี้ พับลงมา สอดลงมาด้านนี้นะคะ นะ เส้นถัดมาค่ะ จับขึ้นด้านบนแบบนี้เลยนะคะเห็นนะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะพับขึ้นด้านบนนี่ค่ะพับลงมานะ สอดลงไป นี่นะคะ เราได้แบบนี้เห็นนะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะบิดเป็นกลวยมาแบบนี้นะ นี่ค่ะดึงลงมา นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านนี้ พับลงมาค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดขึ้นไปเก็บนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วยุวดีนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ